รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราพฤกษามิวสิกนะคะ มาอยู่ที่ ณัฐิพลรีสอร์ท นี่จะเป็นสถานที่ ต่อไปที่เราจะจัดงาน Recital ครั้งที่2แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่ที่จะแสดงกันนะคะ มุมนี้สามารถถ่ายรูปได้นะคะธรรมชาติฝุดๆนี่ อันนี้นะคะคือสถานที่จอดรถอันที่หนึ่งเชิญดู จอดได้เยอะนะคะ ตรงสนามที่เราถ่ายเมื่อกี้ก็สามารถจอดได้นะคะ ก็อีก เดี๋ยวเราจะตามมานะคะ เราไปต้องสูง ตามมาดูสถานที่จอดรถอันที่สองนะคะ วิ่งวิ่งวิ่ง ตรงนี้ก็เป็นสถานที่จอดรถได้ อีกเลยได้เยอะมากนะคะที่จอดรถมีเยอะมากนะคะไม่ต้องห่วงว่าที่จอดรถจะไม่มีนะคะ แล้วก็ ตรงกันข้ามนะคะรอบๆสามารถถ่ายรูปได้อีกเยอะแยะมากมายมีชิงช้ามีแกะ แพะ
มาดูสถานที่หรือมาแอ่ว
ว้าว โอเคนะคะ เดี๋ยว สถานที่ต่อไปใช่ไหมครูขิง เราจะพาไปดูที่ไหนนะ
ครับ
ไปดูที่ไหน
ห้องประชุมครับ
ไปสถานที่ที่เราจะจัด Recital ละเด็กๆจะแสดงนะที่นั่นนะคะ ตามมาเลย
ครับ มาเชีย
นี่นะคะเป็น ชื่อว่าห้อง ชัยพฤกษ์นะคะ ใน นะระหว่างที่เดินมามากมายมีต้นไม้แล้วจะมีชื่อต้นไม้ติดมากมายเลยนะคะ นี่คือทางเดินนะ <laughs> ตามมาเลยนะคะระวังลื่ นะคะ
ครับสถานที่ไต่ปอนะครับ พบกับบริเวณด้านหน้าห้องประชุมนะครับ
ไหนคะห้องประชุม
นี่ครับด้านหน้าของห้องประชุมนะครับ จะเห็นภูเขา หลายๆลูก และ
ไหนคะลูก
เราจะ เดินเข้าห้องประชุมกันทางนี้ครับ
ไม่ใช่ครับผมห้องประชุมอยู่ตรงกันข้ามกับบ่อน้ำที่เราอยู่นี้นะคะ
ครับ
นี่คือห้องประชุมที่เราจะแสดงกันในนี้เลย อุ้ย <laughs> และบริเวณข้างๆห้องประชุมนะคะ ก็จะมีห้องที่เราจะรับประทาน เบรกที่เราจะมีขนมให้น้องๆนะคะ ที่นี่เขาจัดแบบโอ้ยคลาสสิกมากนะคะแบบไทยๆมากเลยนะคะ นี่ มีดอกด้วย <laughs> แล้วก็ข้างๆนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะ ทั้งห้องน้ำหญิงทั้งห้องน้ำชายนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ นี่มีทางบอก ห้องน้ำ มีกระจกด้วยนะคะ มีกระจกค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้หญิงแหม สะดวกสบาย แล้วก็ มาดูห้องน้ำผู้ชายกันค่ะเขาจะว่าเราโรคจิตไหมห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้ชายนะคะ มีห้องเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องน้ำเหมือนกัน
ครับ มีโถให้ท่านสามารถ
แล้วทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ เราจะจัด Recital กันครั้งที่2ยังไงนะคะ ที่ เราจะจัดที่ณัฏฐิพลรีสอร์ทนะคะยังไงเจอกันที่ Recital ครั้งที่2นะเจ้าเด็กๆ บ๊ายบาย